ผมวูดดี้นะครับ
โอ๊ตครับ
และเราเป็นแฟนกัน
ชาลอตอยู่ในกลุ่ม LGBTQ เหรอ
ก็อยู่นะ ก็เห็นสบายใจกับใครก็นั่นแหละ แต่ว่าไม่เคยมีแฟนเป็นผู้หญิง
ต้องลอง
ได้ไหมคะว่าการร่วมแรงร่วมใจเดินบนท้องถนนได้สร้างประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่
เราต้องการจะคืนสิทธิ์ให้กลุ่ม LGBTQ
ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่สังคมที่มีการยอมรับความหลากหลายทางเพศ แต่ท่ามกลางการฉลองอย่างยินดีปรีดานั้น เรารู้หรือยังว่าประเทศไทยมีจำนวนประชากร LGBTQ+ เท่าไหร่ และมีความหลากหลายเพียงใด การมีข้อมูลเชิงจำนวนที่เชื่อถือได้ของคนในสังคม เป็นความจำเป็นข้อแรกๆของการสร้างสังคมที่นับรวมคนทุกกลุ่ม หากสังคมรับรู้ว่าประชากรกลุ่มเฉพาะต่างๆมีจำนวนเท่าไหร่ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนจัดสรรทรัพยากร และบริการให้ตรงกับความต้องการที่แตกต่างกันของแต่ละกลุ่มประชากร ลดช่องว่างและความเหลื่อมล้ำ ส่งเสริมโอกาสและปกป้องสิทธิของกลุ่มเปราะบางต่างๆได้
การที่มีโครงการนี้เข้ามาแล้วก็มีภาคีเครือข่ายที่ทำงานขับเคลื่อนที่เกี่ยวข้อง ก็จะเป็นพลังที่สำคัญที่จะทำให้การเก็บรวบรวมข้อมูลเป็นข้อมูลที่มีความถูกต้องมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็จะตรงกับหลักการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังด้วยเช่นกันค่ะ
แล้วก็เพศเลยกำเนิดแน่นอนและอาจารย์จะเห็นว่าเพศที่เขาเลือก
สสส.ให้ความสำคัญเรื่องสุขภาวะสำหรับคนทุกกลุ่มที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ซึ่งกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญ แต่การคาดการณ์จำนวนขนาดของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่เลือนลางในมุมของสสส.นะคะ เราไม่มีตัวเลขที่แท้จริงที่จะบ่งชี้ว่าขนาดมีอยู่จำนวนเท่าไหร่ แล้วก็สถานการณ์สุขภาพของคนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นคำตอบแรกๆเนี่ยจะต้องมาจากการสำรวจทางวิชาการนะคะ ด้วยวิธีการที่แม่นยำและน่าเชื่อถือ น่าจะเป็นเหตุแรกเพื่อทำให้เกิดการออกแบบนโยบายหรือมาตรการเพื่อไปเสริมสุขภาวะสำหรับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศได้ตรงจุด แล้วก็ตรงกับความต้องการของคนในกลุ่มนี้ค่ะ
โครงการสำรวจขนาดประชากร LGBTQ เนี่ยนะคะ จะใช้การสำรวจ 2 ลักษณะ อันแรกเนี่ยถือว่าเป็นการสำรวจประชากรทั่วไปอย่างเป็นระบบ คือเป็น population based survey ซึ่งเรา สุ่มตัวอย่างแล้วอะไรแล้วทำในจังหวัดราชบุรีนะคะจำนวน 2,400 ครัวเรือน อันที่2เนี่ยเราเรียกว่าเป็นการสำรวจเชิงพื้นที่นำร่อง หรือว่าเป็น setting based survey นะคะ ในที่นี้ก็คือจะสำรวจผู้มีอายุที่เป็นเยาวชนค่ะ ระหว่างอายุระหว่าง 15-25 ปีในสถานศึกษา 3 ระดับ ของจังหวัดนครปฐมนะคะจำนวน 1,100 คน แล้วเราก็จะยังเปิดให้มีการสำรวจออนไลน์สำหรับคนสนใจเข้าไปตอบแบบสำรวจด้วย ทั้งหมดนี้การสำรวจทั้ง 3 ลักษณะนี้จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนาถึงกันยายนปีนี้ค่ะ ชุดคำถามที่สำคัญของการสำรวจครั้งนี้นะคะ จะเป็นอยู่ในแบบสอบถามรายบุคคลที่นอกจากสำรวจสถานการณ์ชีวิตด้านต่างๆสำรวจสถานะแล้วก็ ความรอบรู้ด้านสุขภาพของประชากรแล้วเนี่ยเรายังสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตด้านเพศ ทั้งในด้านอัตลักษณ์ทางเพศ เพศสภาพเพศวิถีนะคะ แล้วก็ด้านรสนิยมและความรู้สึกดึงดูดใจทางเพศหรือว่า sexual orientation ด้วย ซึ่งเราก็คาดหวังว่าจะได้เห็นทั้งจำนวนแล้วก็ชีวิตด้านเพศที่หลากหลายของคนในสังคมไทยไม่น้อยทีเดียวค่ะ
คำถามเรื่องจำนวนของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศวิถีและอัตลักษณ์ทางเพศมีอยู่เท่าไหร่ จึงเป็นคำถามที่มีความสำคัญในการวางนโยบายเชิงสวัสดิการและสิทธิสุขภาพ อาจกล่าวได้ว่า นี่คือปฏิบัติการครั้งสำคัญในการร่วมมือกันของทุกภาคีเครือข่าย ตั้งแต่การออกแบบคำถาม การกำหนดนิยามที่ละเอียดอ่อนในการสำรวจวิจัย เพื่อให้ได้ข้อมูลกลางอย่างเป็นทางการ ที่จะสะท้อนให้เห็นปรากฏการณ์ด้านต่างๆของประชากรกลุ่ม LGBTQ+ ในสังคมไทยในทุกๆมิติของชีวิต